สบายดี สวัสดีค่ะ สือไมเลอ เอฟ ซี ลอยเยี่ยมเกินมื้อนี้นกกะจิพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่ป่าช้ากันนะคะทุกคนค่ะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะจ๊ะหลังจากที่เฮาไปเซอร์บาทอยู่วัดพระเจ้าองค์หลวงประทานพรมาแล้วเฮาก็จิพากันมาล้างธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ที่วัดสันติภาพนั่นเองเด้อพี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็เป็นฮีตของประเพณีอยู่ทางบ้านนกที่ปฏิบัติกันมาแต่ละปีเนาะคือมือสงกรานต์นี่นะมือทำอิฐหลังจากที่เฮาไปเซอร์บาทมาแล้วเฮาก็จิพากันมาล้างธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าญาติพี่น้องผู้ที่ได้ล่วงลับกันไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะแล้วตอนนี้เนาะเฮาก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสังเกตเบิ่งแถวป่าช้าพี่น้องบ่เป็นตาย้านจักหน่อยเลยเนาะเพราะว่ามีคนเต็มอยู่เลยแต่ละคนก็ต่างมาเฮ็ดฮีตเฮ็ดของมาล้างธาตุเฮ็ดพาเข้าพานำหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองเด้อทุกคนเอ๋ยเดี๋ยวนกกะจิพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศอ้อมหอบวัดสันติภาพอยู่แขวงเชียงขวางกันก่อนเด้อถือว่าคึกคืนหลายแล้วส่วนธาตุแม่เฒ่าของนกกะจิอยู่ทางด้านนี้เลยเนาะทุกคนจิอยู่ทางกำแพงวัดเลยเด้ออันนี้เนาะอีแม่เศร้ากำลังปัดกวาดทำความสะอาดเนาะทุกคนกวาดบ้านกวาดซองให้แม่เฒ่าหลังจากนั้นเฮาจึงสิเอาพาเข้ามาหาและก็เฮ็ดเฮอแม่เฒ่าพ่อเฒ่าได้กินนั่นเองเนาะทุกคนอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอ้อมวัดเนาะธรรมดานกนี่ก็สิแบบเป็นคนที่ขี้ย้านที่สุดเลยแต่ว่ามายามนี้ก็บ่ย้านบ่เย็นอันเลยเด้อทุกคนถือว่าเป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าคนหลายกระดอกกระเดียแบบมากันแบบหลายเลยแหละทุกคนเอ๋ยเบิ่งแต่ภาพบรรยากาศเนาะเออได้เบิ่งแม่ทุกคนเอ๋ยอันนี้ก็คือการเฮ็ดฮีตเฮ็ดของอยู่ทางบ้านนกนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เนาะอีแม่กับน้าสาวเพิ่นกะกำลังห้างหากะเกียมพาเข้าเฮอแม่เฒ่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะทุกคนส่วนว่าของกินนี้นะเฮาก็ซื้อมาแต่ตลาดเนาะแล้วตอนนี้นกกะจีมาช่วยอีแม่เศร้าห้างหากะเกียมนั่นเองเนาะส่วนว่าถาดแม่เฒ่าของนกก็คือตัวสีอันเป็นเฮาทาสีอยู่กองอันถาดตัวที่มีกระปุกสีบัวอยู่ทางเทิงหั้นนะพี่น้องเอ๋ยตอนนี้เฮาก็กำลังจัดห้างหากะเกียมเนาะเออแล้วบรรดาเอื้อยๆอ้ายๆของนกกะกำลังนำมาเนาะทุกคนตอนนี้นกกับอีแม่แล้วก็น้าสาวแล้วก็ตากล้องของเฮาก็ออกมาบุกเบิกก่อนเนาะทุกคนเอ๋ยเดี๋ยวเฮาก็เบิ่งภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเด้อ และแล้วตอนนี้เฮาก็ได้ห้างหากะเกียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนพาเข้ามื้อนี้ก็มีข้าวต้มข้าวนมอ้อหน่อไม้ส้มเซอร์โตไก่และที่ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วปลาเค็มเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นมากแฮงกลิ่นหอมเย้ายวนใจเลยพี่น้องต่อมาเนาะอันนี้เฮากะกำลังจีทำน้ำหอมหรือว่าแต่งน้ำหอมเพื่อล้างธาตุแม่เฒ่านั่นเองนะจ๊ะตากล้องของเฮากะทำการต่อยน้ำหอมพี่น้องต่อยบาทสองบาทสามบาทอึบอึบอึบก็บ่ได้เอามาฮักอึอึอึก็บ่ได้พี่น้องเอ๋ยจนเฮอน้องสายลามาจัดการดีดเปาะบาทเดียวอึฮักวับแล้วตากล้องของเฮาก็ทำหน้าที่หยอดน้ำมันพายเออบ่แม่นหยอดน้ำหอมลงไปในโถเนาะและอีแม่กะกำลังทำการเซ็ตปัดกวาดถูพี่น้องเอ๋ยล้างถาดเฮอแม่เฒ่าผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองเนาะเซากะใส่น้ำหอมหั่นแหละเนาะเออแล้วก็ลาดแล้วก็ล้างแล้วก็หดในตอนนี้เนาะอันเลอดีเนาะเฮาก็เว้าก็จมไปเลยเด้อส่วนว่าคำเว้าคำจมมานะมันก็จีบ่คือกันพี่น้องเอ๋ยแต่ละพื้นที่มันก็แตกต่างกันหั้นนะแต่ว่าการเฮ็ดฮีตเฮ็ดของแบบนี้นกก็ไม่รู้นะคะว่าอยู่ที่ทางบ้านพี่ๆ เอฟ ซี จีเฮ็ดแบบเดียวกับบ้านนกหรือบ่เพราะว่ามื้อทำอิฐเนาะหลังจากที่เฮาไปเซอร์บาทมาแล้วเฮาก็จิมาทำการล้างธาตุให้ญาติพี่น้องผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วหั้นนะทุกคนญาติพี่น้องผู้เลอเนาะที่กะเจ้าบ่ขาเวียกขางานอันเลอก็จิมาโฮมโตกันในมื้อทำอิฐนี่แหละเนาะในมื้อทำอิฐและมื้อที่สองมันจะเป็นมื้อเนาเฮาก็จิบ่มาเนาะแล้วจะเป็นมื้อที่สามแต่ว่าอยู่เฮือนนกสะดวกมามื้อทำอิฐเนาะ ก็เลยพากันมามื้อทำอิฐเลยหลังจากที่แม่นกเป็นคนเปิดสากเนาะต่อมาก็จะมีน้าสาวและก็อันนี้คือเอื้อยผู้ที่สามของนกต่อมาก็น้องสายลาเนาะซื่อโตกระทิงแดงแสงคำยองนั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะแต่ละคนเนาะก็มานบไว้หดสงเออล้างถาดเฮอแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะต่อมาก็จีเป็นเอื้อยนกนั่นเองเด้อทุกคนเด้อแล้วอันนี้เนาะเพิ่นก็ทำพิธีที่จีเอากระดูกออกประมาณนี้แหละนกก็บ่เข้าใจคือกันต่อมาเนาะก็เอื้อยอ้นคำแสงคำยองแล้วก็พร้อมด้วยอ้ายเขยของนกเนาะก็ได้พากันล้างถาดเฮอแม่เฒ่าเนาะตอนนี้ก็ได้หดไปแล้ว หลังจากที่เอื้อยนกหดแล้วเนาะต่อมาก็เป็นคิวของนกกับผู้เบาตากองเนาะก็จิโจมแขนเดียวเซอร์เลยเด้อพี่น้องเอ้ยนกก็หดไปแล้วก็อธิษฐานไปเนาะขออันเลขรางวัลที่หนึ่งแปดร้อยล้านแดว่าซั่นเดี๋ยวเฮาก็รอลุ้นไปนำกันเนาะว่าฮอดมื้อเลขออกเฮาสิได้แปดร้อยล้านแท้บ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซื้อเลขบ่เคยฮอด สิบพัน จักเทื่อเนาะต่อมาอาผู้เบาตากองของเฮาก็หดอือหดอือบ่จักว่าอธิษฐานอันเด้อหดสองสามบาทนกกระทอกจวกเฮอแม่เฒ่าซุ่มเย็นเลยซะเนาะเออหลังจากที่หดแล้วบาดนี้เฮาก็จิมา จำเขาจำนำเฮอแม่เฒ่าพ่อเฒ่าก่อนเลยแม่เฒ่าต้อยเนาะลาวก็จิเป็นคนเปิดสากเพราะว่าพ่อเฒ่าห่วงบ่มานำเนาะแม่เฒ่าก็ทำการจูดเทียนแล้วก็เริ่มนบเลยได้ทุกคนก็เริ่มจมเริ่มอธิษฐานเริ่มเว้าเริ่มว่าหั่นแหละเนาะลูกเต้าแต่ละคนก็พนมมือนำหลังพี่น้องส่วนว่านกเนาะตอนนี้เป็นตากล้องนกก็จับกล้องมือนึงแล้วก็นบมือนึงไปนำเนาะและอันนี้ก็คือถาดของแม่เฒ่าเมื่อกี้เผอทันเบิ่งเลขก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเขียนไว้บ่ไกลหลายรับรองว่าแปดร้อยล้านต้องเข้านกแล้วแหละบาดนี้นะ <laughs> ต่อมาเนาะแม่เฒ่าต้อยเพิ่นก็จมเอ้าจักแม่นจมอันเด้อเนาะเออเฮาเซาจมไปก่อนหลังจากที่แม่เฒ่าต้อยจมแล้วทุกคนแม่เฒ่าต้อยก็เปิดสากอีกแล้วเนาะเออจำก่อนหมู่เลยเศร้าก็เริ่มเอาข้าวเหนียวเนาะมาจ้ำหมกปลาซีนแห้งแล้วก็มาจ้ำแจ่วปลาเค็มเอาะหน่อไม้ส้มเสื้อไก่แล้วก็เก็บข้าวนอกข้าวหนมลาบมักตองมักแตงอันเลอเซอร์เฮอครบเลยเนาะทุกคนหลังจากนั้นก็ถอกน้ำเซอร์หน่อยนึงและก็เฮอลูกหลานผู้อื่นเนาะมาจำเซอร์ต่อเลยเด้อต่อมากับน้องสาวลาวหั่นแหละเนาะน้องสาวลาวชื่อติ้งเด้อพี่น้องเอ๋ยน้องสาวแม่เฒ่าต้อยชื่อติ้งต้อยเออสองคนไปกันเลยก็ไปนำกันนั่นแหละเนาะและแต่ละคนก็ จำผู้เล็กผู้น้อยเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาก็ต้องเซอร์เฮอไขว้หมดทุกคนหั้นน่ะเนาะเดี๋ยวเฮาก็เกียมไปเบิ่งบาดท้ายนำกันหลังจากที่จำแล้วเนาะนกก็เอามาโยงไว้พื้นกองถาดแม่เฒ่านั่นเองต่อมาก็เอ้ยนกจักมันเก็บอันเหลือต่ออันเหลือเซอเนาะหลังจากที่เอาไปวางแล้วเฮาก็มาจูดธูปพี่น้องเอ๋ยจูดธูปผู้ละดอกเด้ออันนี้จูดธูปแล้วก็อธิษฐานหาดวงวิญญาณพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหั่นแหละทุกคนเพราะว่าฟ้ามือปีมือเนาะเฮาก็บ่ปะฮีดเฮอหมองบ่ปะของเฮอเซาหั่นแหละเนาะคันว่าบ่มาเฮ็ดเซาก็จิเชื่อได้ทุกคนเพราะว่าลูกเต้าแต่ละคนของผู้อื่นก็เจ้าก็มาเฮ็ดคือกันเสียนะแล้วบาดนี้ก็ถึงคิวของนกเนาะจำเฮอแม่เฒ่านกก็คุยแจ่วปลาเค็มพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ยอันแนวเศร้ามักเนาะบ่แม่นแต่เศร้ามักนกก็มักคือกันพี่น้องจำไปน้ำลายไหลไปพร้อมเพราะว่ากินปลาแดกมันหอมเย้ายวนเจอแฮงตอนนี้นะอื้อเป็นตาแซ่บเลยแล้วตอนนี้เก็บข้าวต้มเสิร์ฟให้แม่เฒ่าได้อันเดิมแม่เฒ่ามักก็เก็บเสิร์ฟให้หมดเลยทุกคนเอ๋ยแล้วต่อมาเนาะก็จับมักม่วงเสิร์ฟเออเป็นข้าวต้มขนมอันเดิมก็จับเสิร์ฟให้เซาหมดเลยหลังจากที่เฮาเสิร์ฟครบแล้วเนาะก็เอาไปยองไว้คือเก่าเก็บดีดอกดีโดน้ำอันเลยที่เฮาเอามามื้อนี้หั้นนะทุกคนจัดไปเฮ้อแม่เฒ่าสุดใหญ่เลยเนาะอันนี้หลังจากที่จุดธูปแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเนาะบาดนี้นกกาจิพาทุกคนมาส่งน้ำพระนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็ยังอยู่ที่วัดสันติภาพแขวงเสียงขวางคือเก่าเด้อมื้อนี้เนาะคนก็มาหลายเติบพี่น้องเอ๋ยแต่ว่ายังบ่ทันหลายปานเลยเนาะเพราะว่าปีกายนี้รู้สึกว่าคนมาหลายก้อนนี้พี่น้องกับเจ้าน่าจะยังไปหลายวัดเติบเนาะหลังจากที่เฮา ได้ทำพิธีให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าสำเร็จแล้วเฮาก็มาส่งน้ำพระต่อพี่น้องเอ๋ยส่งน้ำพระก็เป็นน้ำที่เฮาเกียมมาจะเป็นน้ำหอมเนาะเสื้อดอกไม้อันนี้ก็คือหลานนกและก็เอื้อยนกเนาะดีเจอแห่งที่ได้มาส่งน้ำพระมื้อนี้ว่าซั่นเอาวิทเอาวิทเอาวิทเอาบ่ถึงกับวิทไปอีกพี่น้องเอ๋ยเอาฮึบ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 เออจนแล้วพี่น้องแล้วมาบาดนี้เนาะก็ถึงที่ของนกที่จะมาส่งน้ำพระกับผู้เบาตากล้องนี่เฮาก็มีน้ำพระแบบหน่อยหนึ่งแต่ว่าน้ำใจเฮานี่เกินร้อยพี่น้องเอ๋ยเฮาก็ได้ส่งพระจนว่าไข่นี่แหละเนาะไอ้น้อยๆนี่ก็มาส่งพระนำเพิ่นว่าซั่นเออมันก็จิยื้อบ่ถึงแต่ก็ยังพยายามยื้อก็ขอส้มเซยน้ำเจอเนาะไอ้น้อยๆเสื้อแดงๆทรงสีฟ้าว่าซั่นนกกับผู้เบาตากองก็อื้อพาเดียวส่งน้ำพระมาฮอดจุดเก่าจุดเดิมแล้วพี่น้องบาดนี้เนาะเฮาก็จิเปลี่ยนม่องเดี๋ยวเฮาก็สิมาม่องพี่พี่น้องเอ๋ยเด้ไปบ่อนคนหลายๆพุ่นน่ะอยู่วัดสันติภาพแห่งนี้เนาะแต่ละปีเพิ่นก็ได้จัดคึกคืนแต่ละปีเลยพี่น้องเอ๋ยแล้วก็มีคนมาหลายๆเนาะอันนี้ก็คือซ้อนใส่เนาะพี่น้องเอ๋ยผู้เลอป้อนเงินป้อนคำเซอก็จิมีโชคมีไสฟ้ามือปีเมื่อเนาะทุกคนส่วนว่าตัวนกเองและกาผู้เบาตากองของนกเนาะก็ได้ป้อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อนกก็บ่ได้นับคือกันเนาะว่ามีทั้งหมดจักใส่หั้นนะพี่น้องเอ๋ยส่วนว่าอันนี้ก็คือน้องชายของนกเนาะกำลังป้อนฮึบป้อนฮึบมาเสิร์ฟเงินเบอร์ สองพัน เด้อพี่น้องเอ๋ยอ่ะป้อนป้อนเข้าไปจนมาฮอดบาทสุดท้ายพี่น้องเอ้ยโซเงินอีกมามาทางนี้เนาะอันนี้ก็คือแม่เฒ่าต้อยคือเก่าทุกคนทุกคนก็กำลังส่งน้ำพระอย่างเพลิดเพลินเจริญเจอเลยเด้อนกก็เป็นตากล้องได้แล้วก็ส่งน้ำพระไปนำแต่พี่น้องเอ๋ยภาพบรรยากาศถือว่าคึกคืนหลายเห็นหลายๆคนเนาะก็เจ้าจะมักไปเข้าอันอยู่กองพระนะเวลาที่เขาส่งน้ำพระแล้วก็น้ำจีไหลผ่านพระลงไปนะพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าเป็นการอยู่ซุ่มกินเย็นเลยเนาะแล้วก็จะมีพระองค์พระเจ้าหลายๆองค์เลยที่ทางวัดเพิ่นจะเอาออกมาให้เฮาส่งพระนะทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่แบบคึกคืนที่สุดเลยเนาะถ้าว่าคนมาหลายๆนี่แห่งสุดยอดเลยเพราะว่าส่วนหลายมื้อทำอิฐนี่ก็เจ้ากะสิไปหลายวัดหลักๆหลายๆคนก็จิไปส่งพระให้ครบเก้าวัดหั้นนะพี่น้องแต่ว่านกมาส่งกะจีมีแต่วัดเดียวนี่เนาะเพราะว่าเฮายังมีเวียกอยู่เฮือนอีกก็จิมาส่งแต่วัดเดียวนี้หั้นนะพี่น้องเอ๋ยแล้วอันนี้เนาะก็คือผู้เบ้าตากองของเฮาเข้าไปโต้งเอาน้ำส่งพระพี่น้องแม่เฒ่าต้อยก็เข้าร่วมวงการนี้นำอีกทราบว่าได้ยศสองยศก็พอเนาะเพราะว่าน้ำส่งพระบ่หลายปานเลยหลังจากที่เฮาไปเลาะเอวมามืดมือพี่น้องเอ๋ยรู้สึกว่าหิวข้าวแห้งนกก็เห็นผู้เบ้ามาขายทอดลูกชิ้นนะคะเบิ่งแล้วก็เป็นตาแซ่บขนาดเลยนี่นกกะจิจัดมาจักจอกนึงจอกนึงก็ สิบพัน กีบนั่นเองเด้อพี่น้องเอ๋ยทราบว่าเออผู้สาวผู้เลิงงามๆและจิเฮอจนเต็มจอกว่าซั่นนกกะรอลุ้นเบิ่งเนาะว่านกจีได้เต็มจอกหรือว่าบ่ได้เต็มจอก ส่วนว่าน้ำแจ่วของเพิ่นนี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นแนวเลยเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้ซีมเนาะเดี๋ยวจักหน่อยจึงรอลุ้นซีมไปนำกันเออนกก็งามพอกระเทินเนาะพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเช้าก็บ่เฮอล้นปานเด้อเช้าก็ถามเนาะว่าจิเซอร์มักเผ็ดบ่เซอร์อะเลยหลังจากนั้นก็จวดมาทางนกเนาะแล้วนกก็ยื่นเฮอผู้เบาตากล้องของเฮาซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นเด้อหลังจากกินเข้าไปบอกได้คำเดียวเลยว่า ร้อนร้อนแต่ก็ยังยกโปอยู่เด้อบาดนี้มาทีนกพี่น้องเอ๋ยงาบเข้าไปคำหนึ่งโอ้โห สุดยอดแบบแซ่บสุดยอดเลยทุกคนอ่ะคำที่สองก็ตามมาบาดนี้เป่าสองสามบาทเออกินเข้าไปพี่น้องเออแซ่บแหงยกโปเทื่อที่สองเทื่อที่สามซดน้ำแจ่วไปเลยพี่น้องอาจบคลิป